นี่พี่น้องมาฮอดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาหน้ามาฮอดเลยนี่ ซี่พี่น้อง สบายดีสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่องบ่าวนา Channel วันนี้บ่าวนาสิพาทุกคนเนาะไป ย่างหลินเนาะตามยามค่ำคืนเนาะ วันนี้บ่าวนาคิดว่าบ่าวนาสิไป นั่งรถไฟฟ้า BTS ไป ช่องนนทรีเนาะ ว่าตรงนั้นแบบว่า ประเทศเป็นแบบว่าสวน สาธารณะย่อมๆอยู่ในแบบว่า สถานีรถไฟฟ้าประมาณนี้นะ แล้ววันนี้เนาะบ่าวนาก็เลยคิดว่า บ่าวนาก็เลยสิไป เบิงล่องเบิงนี่ตอนนี้มันก็ค่ำมืดแล้วเนาะ นี่เป็นบรรยากาศค่ำคืนนะของกรุงเทพมหานครเนาะ น่าจะเบิงเด้อ เท่าไหร่
อันนั้นก็48
8 บาทสองใบ48 บาทนั่นเนาะ เราจะไปกับอย่างนั่งหยอดเงินเขาแล้วมันก็ทอดมา เห็นไหม ทอดมามีแต่เลี้ยนล้วนๆพี่น้องเลย พี่น้องเห็นบ่เห็นใกล้ๆเห็นเป็นพระวัดปากน้ำเนาะ ที่ว่าบ่น่าเคยพาไปเนาะเนาะอยู่ใกล้ๆโน้นเนาะ สิมีเป็นวัดเนาะ วัดปากน้ำเนาะ พี่น้องบ่น่าสิมา พาไปช่องนนทรีเนาะ บอกไว้ก่อนเลยว่าหน้าก็บ่เคยไปจ้าเถื่อกันเลย ว่าหน้าก็เลยสิจะไปนั่นนี่เนาะ แล้ววันนี้ว่าหน้าเดินอยู่ใน สถานีช่องนนทรีเนาะ ก็ย่างไป มันเป็นแบบว่าคล้ายๆกับสวนหย่อมนะพี่น้อง ที่เขาเดินกันนะเนาะ มาหน้านั่งรถมาเมื่อกี้ เห็นอยู่นะเมื่อกี้นี่ ถ้านั่งก็เป็นห่างเนาะจะห่างเนี่ย นี่พี่น้องมาฮอดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาหน้ามาฮอดเลยนี่ ซี่พี่น้อง ว้าวพี่น้องสวยสวยสวยงามแห้งเลย นี่ก็เป็นแบบว่า ตึก โอเคนะเนาะตอนนี้ว่าน่าอยู่ในช่องนนทรีเนาะเป็นแบบคล้ายกับสวนสาธารณะย่อมๆมานะ แล้วก็เป็นแบบว่า ดูแลอลังการเลยพี่น้องแล้วก็แบบมีแต่ตึก ล้อมๆนี่มีแต่ตึกไปเลยพี่น้อง นี่แหละความอลังการของ กรุงเทพมหานครเนาะพี่น้องเบิ่งนี่ เนาะพี่น้องเนาะรอบๆมีแต่ตึกไปเลยเนาะนี่ก็ตึกเลยพี่น้อง เบิ่งพี่น้องความอลังการยิ่งใหญ่ ตึกไปเลยนี่มันเป็นที่แบบ เขาเฮ็ดจักเฮ็ดแบบ อันนี้เฮ็ดบ่น่าบ่ฮู้กันเนาะว่าเขาเฮ็ดเพื่อหยังเนาะตัวนี้เนาะ แต่รู้สึกว่าใหญ่โตมโหฬารเลยพี่น้อง แบบ แล้วก็มีตึกพี่น้องไว้รอบๆมากลางเว้นก็สิสวยงามแฮงเลยเดี๋ยวจะลองย่างไปเบิ่งอันนั้นเนาะเบิ่งสวนสาธารณะเนาะ ไป ล่ะ เดี๋ยวจะลองย่างไปเบิ่งสวนสาธารณะ เป็นแบบย่อมๆมันนะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง นี่ เป็นไงพี่น้อง นี่แหละคือกรุงเทพมหานครที่บ่น่า เนาะมีแต่ตึกเล่าบางสองเนาะอันนี้บ่น่ามากลางคืนเนาะบ่ค่อยเห็นปานใด แต่มากลางเว้นคือสวยงามกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ก็เป็นแบบ สวยงามแห้งเลยพี่น้องแล้วก็เป็นแบบว่า ข้างล่างก็เป็นแบบว่ารถแล่นนะแบบนั้นเนาะ เอาบนมาเก็บเป็นทางยางนะพี่น้องแบบทางยางพี่เนาะ นี่ เยี่ยมเลยแหละ บรรยากาศแบบสุดยอดเลยตอนนี้ประมาณ 6:58เนาะจะฮอดทุ่มหนึ่งจะเทื่อเนาะเพราะว่า อากาศมันเริ่มหนาวนะพี่น้องมันก็เลยแบบว่าดูแบบมันมืดเนาะมันน่าตกใจเลยครั้งแรกนะมันน่าตกใจว่าคือมืดแท้เนาะ พี่น้อง บรรยากาศสวยงามรีรอเนาะพี่น้อง นี่แหละเป็นความชีวิไลที่ว่าน่า เนาะพี่น้องตามรั้วตามอิหยังเนาะก็เป็นไฟนี่เป็นแบบว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นแบบไฟ แบบ นี่พี่น้อง สวยสดงดงามอลังการงานสร้างอะไรเนาะทุกหลายคนเนาะเขาก็มาถ่ายรูปเนาะประมาณละเพิ่งเปิดก็เปิดใหม่นะว่าง่ายซะ บ่กี่ปีนี่เองเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นตึกรามบางซอมที่สวยสดงามดีเราเนาะ ที่บ่น่าเว้าถึง ตอนเป็นสวน สาธารณะย่อมๆเนาะคนก็มาถ่ายรูปมาอะไรนี่เนาะ เป็นสถานที่คนมาถ่ายรูปนั่นเนาะ นั่งนี่แหละ คนมาถ่ายรูปก็หลายนะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นแบบว่าเขาให้นั่งไม่จะได้นี่แหละให้นั่งละมั้ง คนมาถ่ายรูปก็หลายหลายคนเนาะพี่น้องเนาะเขามาถ่ายแบบว่าบรรยากาศมันงามนะพี่น้องมันเป็นแบบว่า อยู่แบบว่า ที่นะแล้วไม่มีตึกใกล้นะพี่น้อง สวยงามอลังการงานตาที่พี่น้องเอ้ยแบบ บอกเลยเนาะบ่น่าเพิ่งเคยมาครั้งแรก ไฟสวยสวยงามรีพี่น้องตึกลาวบางช่อง ก็บอกเลยเนาะว่าบ่น่ามาครั้งแรกเนาะมาย่างลิ้นย่างเลาะก็ได้เนาะบ่ได้อยู่ไกลๆเนาะ คนเขาก็มาถ่ายรูปหลายเนาะ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ สวยสดงามอย่างหนึ่งเนาะเพราะข้างล่างเป็นแบบ สวนหย่อมๆนะพี่น้องเป็นสวนหย่อมๆคนเขามาถ่ายรูปถ่ายหยังหลายอย่างความเป็นไฟสวยๆงาม ยังก็บ่น่าคิดว่าเป็นไม้พี่น้องเป็นเหล็กเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิลองแบบในป่ามันบ่ค่อยอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ที่น่าเป็นแบบ ในป่ามันมืดๆแบบ เดี๋ยวบ่น่าสิลองลงไปย่างเลาะในป่า เนาะพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง นี่มุมนี้ดีอะมุมนี้พี่น้อง มีแต่ตึกข้างล่างเนาะสวยสดงาม เดี๋ยววันหน้าสิถอดแมสเนาะพี่น้อง ไป เดี๋ยว อ๋อวันนี้มันเป็นแบบว่าเป็นสวนนะพี่น้อง แต่มันมืดเนาะเดี๋ยวเราสิบ่ย่างไปดีกว่าเนาะ ขนาดมันมืดเนาะเดี๋ยวสิย่างกลับดีกว่าปะ นี่เนาะพี่น้อง บ่น่าบางคนบอกว่าบ่น่าถ่ายแต่หนาบ่น่าหลาย บ่ถ่ายวิวถ่ายหยังแหน่ว่าซั่น ทางมื้อนี้บ่น่าสิถ่ายให้เบิ่ง มันต้องเอาแมสออกมัน เขาปลูกอันนั้นเนาะปลูกแบบว่า เป็นหญ้าเป็นหยังเนาะ นี่ พี่น้องมุมนี่สุดยอดเลยพี่น้อง อลังการเลย เบิ่งพี่น้องสวยๆงามๆแห้งเนาะ โอเคเนาะมาหน้าก็กำลังย่าง สิกลับเนาะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เนาะพี่น้องรถไฟฟ้าเห็นบ่ รถไฟฟ้าแล่นทั้งเทิงเนาะส่วนกันเลยสองอัน สองคันเลยเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะสวยงามอลังการเลยเนาะ
จอดแล้วจ้ะ
บ่น่าให้มาให้เบิ่งมาให้เห็น เพื่อบ่ได้คนท่านได้เห็นเนาะว่า กรุงเทพมหานครหรือแถวช่องนนทรีเนาะ สวยงามขนาดใดเนาะ บ่น่าก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเนาะ ถ่ายให้เบิ่งซื่อว่า เป็นจังไดนะบ่น่าเห็นแล้วบ่น่าว้าวบ่น่าทึ่งตื่นเต้นบอกมันสวยสดงามเลยเนาะเนาะเบิ่งเอา เบิ่งเอา พี่น้องความสวยสดงาม แบบ สว่างไสวเลยนะว่าง่ายซะ เห็นบ่พี่น้อง ตอนนี้เรากำลังสิกลับไปนอนอยู่นะเบิ่ง กำลังสิกลับ ไปเราสิกลับเด้อ เบิ่งกันเนาะ อุโมงค์เขามาก็สุดยอดเลยพี่น้องเนาะ มาทางนี้ครับ โอเคนะมั้งเนาะถ้าบ่ได้หักบ่ได้มักอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องบ่นา Channel ได้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวบ่นาจะไปถ่ายเบิ่งเนาะความสวยงามของกรุงเทพเนาะบ่ได้ที่บ่นาบ่เคยได้ไปบ่นาอาจสิแบบว่าไปถ่ายเบิ่งเนาะแต่ว่า อาจสิลงช้าแน่ขอโทษขออภัยหลายแม่นเนาะ โอเคนะมั้งเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ่นา Channel เนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะบ่นาขอกล่าวว่าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย